รสีแดงนะคะ เขาจะบานตอน ใกล้เที่ยงคืนค่ะ เขาจะบานตอนใกล้เที่ยงคืน อีกนะคะ เนี่ยค่ะกลีบเลี้ยงเขาจะสีแดง เนื้อข้างในจะเป็นสีแดงค่ะ อันนี้พันธุ์เวียดนามค่ะ เสร็จแล้วหวานหอมด้วยนะคะ ถ้าเผื่อเขาแก่จัดคาต้นเนี่ย เออกินเข้าไปเนี่ย ถ่ายออกมาเนี่ย ชีเชออะไรเนี่ยจะสีแดงค่ะ แก่ไม่จัดก็ไม่แดงจัด นะคะ แล้วก็จะหวาน สีแป๊ดเลยค่ะ
แก้วมังกรสีแดงนะคะ เขาออกดอกแล้วเขายังไม่แห้งสนิท ห้ามตัดหรือห้ามดึงนะคะ ไอ้ไอ้ดอกที่มันเหี่ยวเนี่ย ต้องให้มันแห้งสนิท เมื่อก่อนนี้ป้าน้องไม่รู้ เด็กเขาดึง เขาดึง เสร็จแล้วมันฝ่อไปเลยค่ะ มันมันจะไม่เป็นลูก นะคะ มันเสียไปเลย มันจะคล้ายกับควีนสลิปนะ
คะป้าน้องก็จะใช้กรรไกรตัด อย่าไปดึงนะคะ ใช้กรรไกรตัด เขาทิ้งค่ะ เขาก็จะเหลือแต่ลูกเนี่ย เห็นไหมคะ เดี๋ยวก็กินได้แล้วค่ะ ไม่ถึงอาทิตย์นะคะ
สังเกตว่า
กลีบเลี้ยงเขาจะมีสีแดงนะคะ ไอ้เกสร ที่มันแห้งเนี่ย อย่าเพิ่งเก็บนะคะ เมื่อก่อนป้าน้องก็ไม่รู้เด็กเขาไป ยังไม่แห้งสนิทเขาไปดึงมันฝ่อไปเลยค่ะ คล้ายๆมันยังผสมกันไม่เต็มที่มั้งคะป้าน้องก็จะปล่อยไว้ เออสักพักหนึ่งค่อยเอากรรไกรตัดออกอย่าไปดึงนะคะ เนี่ยกลีบเลี้ยงเขาจะสีแดง เดี๋ยวก็ได้กินแล้วค่ะ นี่นี่ออก
สลิปนะคะ ทุกอย่างก็เหมือนแก้วมังกรหมด แต่เขาไม่มีลูกนะคะ ไม่ติดลูก ปลูกยังไงก็ไม่ติดลูกค่ะ วันนี้มันมันจะบาน เอ่อห้าทุ่มถึง เที่ยงคืนค่ะป้าน้องเอามาขาวค่ะ
สี
เขาไม่มีลูกที่แรกป้าน้องก็นึกว่าแก้วมังกรสีขาว แต่เขาไม่เคยติดลูกเลยนะทุกปีนะคะ
บานนะคะ
แล้วแต่มากน้อย บานทองเริ่มบาน เต็มที่หน่อยนะคะ ถ้าเผื่อเขาบานเยอะๆเนี่ยค่ะจะสวย ปลูกดอกไม้เนี่ยต้องปลูกเป็นกลุ่มเป็นก้อน ค่ะ สังเกตไหมคะ ที่ญี่ปุ่นอย่างซากุระอย่างเงี้ย เขาปลูกเป็นกลุ่มเป็นก้อน แล้วแบบ เอ่อ อะไรก็ตามแต่ถ้าเผื่อเราปลูกกระจายมันจะไม่ค่อยสวยค่ะ ปลูกเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยมันจะสวย